สวัสดีครับ พบกับรายการ Bossa Cactus นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็พอดีว่าเห็น Aloe นะครับ มันแตกหน่อนะครับ ก็เลยจะมาเก็บให้ดูกันนะครับ นี่ฮะ ก็ใช้มีดนะครับ มีดนี้ใช้เกือบทุกอย่างเกี่ยวกับกระบองเพชรนะครับ นะฮะ ไม้อวบน้ำนะครับ นี่ มือบังกล้องนะครับ ไม่เป็นไรฮะ นี่ฮะ ใช้มีดที่ค่อยเฉือนนะครับ นี่ครับหน่อ Aloe นะครับ ตัวนี้จะหนามขาวนะครับ ใบหนาใบใหญ่นะครับ Aloe นี่ก็เขาก็นิยมเล่นกันนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ นะฮะ มีเสน่ห์ที่ทรงใบนะครับ รูปร่างนะครับ สีสันนะฮะ ก็แตกต่างกันออกไปนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นี่เวลาหน้าหนาวใบจะเป็นสี ฟ้าๆนะครับ ออกสีน้ำเงินเลยนะครับ ตัวนี้ครับ มันจะมีแว็กนะครับ จำชื่อไม่ได้แล้วนะฮะ ไม้ผมเลี้ยงนะครับ ตอนนี้โทรมกันเกือบทุกต้นนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะครับ นี่นี่ มันหลุดเองนะครับ มันหลุดง่ายครับ บางต้นก็หลุดง่าย บางต้นก็หลุดยาก นะครับ นะ นี่ไม่ใช้มีดแล้ว ใช้มือดึงเอานะครับ นี่ตัวนี้ครับ ตัวนี้สีจะออกอ่อนๆหน่อยนะครับ เกล็ดไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยนูน มันใบแห้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ พยายามดึงออกดึงไม่ออกนะครับ ต้นนู้นที่ต้นสุดท้ายนี่ครับที่ผมจับอยู่ครับ ต้นโปรดของผมเลยครับ ขยันออกดอกบ่อยมากครับ หน่อก็ให้นะครับ นะฮะ เกล็ดหนาใบใหญ่นะครับ ฟัน ก็แหลมนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่สังเกตว่าโดนแดดจัดไปหน่อยนะครับ ใบจะห่อๆนะครับ นะฮะ โดนแดดจัดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ทั้งหนามทั้งเกล็ดนะครับ ทรงใบนะครับ ถูกใจผมเลยครับ ต้นนี้ครับ นะฮะ ยังมีอยู่อีกหน่อหนึ่งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะรวมมาให้ดูนะครับ เยอะๆนะครับ เดี๋ยวถ้าไว้มีโอกาสนะครับ จะมาทำกิจกรรมแจกหน่ออโลกันนะครับ ตอนนี้ก็ยังนึกไม่ออกนะครับ นี่ฮะ หน่ออโลเพียบเลยครับ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ